ตวงตั้งเตาวันนี้เสนอเมนูข้าวต้มกระดูกหมูค่ะ อร่อย ในส่วนของกระดูกหมูนะคะ Madame Tuang ชอบเลือกใช้เป็นซี่โครงอ่อนค่ะเพราะว่าเขาจะมีเนื้อเยอะมีส่วนของแบบ กระดูกแบบนี้เป็นกระดูกแก้วค่ะสามารถจะต้มถ้าเนื้อส่วนอื่นเปื่อยอันนี้ก็เคี้ยวแบบกรุบกรับหนุบหนับนะคะเราเอามาเราก็ล้างนะคะด้วยเกลือ เราเอาเกลือเคล้าซี่โครงแบบนี้ค่ะ เคล้าทิ้งไว้ สักประมาณ15นาทีแล้วก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่าค่ะ และเมื่อน้ำเดือดค่ะเราจะใส่ซี่โครงที่ล้างสะอาดแล้วลง ตามด้วยรากผักชีกระเทียม ต้มจนซี่โครงเปื่อยใช้เวลาประมาณ15นาทีต้มไฟแรงให้เขาเดือดพล่านๆค่ะสำคัญที่สุดคือไม่ต้องปิดฝาค่ะ ในส่วนของผักที่โรยข้างหน้านะคะก็จะมีต้นหอมขึ้นช่ายและผักชีค่ะเราก็จะซอยเขาเป็นซอยแบบสั้นๆแบบใส่ก๋วยเตี๋ยวอะค่ะ ส่วนเครื่องปรุงในข้าวต้มกระดูกหมูนะคะ Madame Tuang ก็จะมี2อย่างค่ะที่เป็นหลักๆนะคะในงานนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ Madame Tuang จะเป็นซีอิ๊วขาวนะคะแล้วก็ซอสปรุงรสค่ะซีอิ๊วขาวช่วยเรื่องความเค็มแล้วก็ความหอมนะคะแบบหมักจากโปรตีนธรรมชาติค่ะส่วนซอสปรุงรสก็จะได้รสชาติที่กลมกล่อมนัวๆค่ะเรียกว่าแบบที่ไม่ต้องใส่ผงชูรสกันเลยแล้วก็ไม่มีสารปรุงแต่งกลิ่นสีสังเคราะห์ไม่มีสารกันบูดค่ะแล้วก็เป็นคีโตและเป็นฮาลาลด้วยค่ะใช้แล้วควรเก็บในตู้เย็นค่ะสำหรับซีอิ๊วขาวค่ะจะมี sesamin extract หรือสารสกัดจากงาดำซอสปรุงรสจะมีวิตามิน B ค่ะตอนนี้หาซื้อได้นะคะทางวิลล่า Gourmet market Foodland ถ้าออนไลน์ค่ะ LINE@ Madame Tuang ค่ะ Shopee LINE MAN Robinhood ได้หมดเลยนะคะค่ะเมื่อกระดูกหมูเปื่อยเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะใส่กุ้งแห้งแล้วก็ใส่เครื่องปรุงรสนะคะด้วยซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสพริกไทยแล้วก็น้ำตาลเล็กน้อยค่ะพร้อมกับข้าวที่ซาวน้ำแล้วลงไปต้มต่อจนข้าวสุกค่ะ ตอนนี้ข้าวต้มของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะปิดไฟเลยค่ะถ้าน้ำแห้งเกินไปสามารถเติมน้ำได้ถ้าใครยังไม่ได้กินจริงๆแล้วเนี่ยสามารถที่จะแยกน้ำออกมาต้มกับข้าวต่างหากก็ได้เช่นเดียวกันค่ะอันนี้เหมาะสำหรับต้มแล้วกินเลย ไปตักใส่ชามค่ะ โรยผักชีต้นหอมขึ้นช่ายกระเทียมเจียวแล้วแต่ชอบเลยค่ะ ข้าวต้มกระดูกหมูค่ะ มาค่ะ ข้าวต้มกระดูกหมูร้อนๆนี่แบบมันอร่อยสุดยอดเลยนะ ทำทุกทีหมดหม้อทุกทีซี่โครงหมูเนี่ย เปื่อยกำลังดีค่ะแล้วก็กุ้งแห้งเนี่ยหอมมากใครที่จะชอบปลาหมึกแช่ก็ใช้ได้นะคะแต่ว่ามาดามตวงเนี่ยชอบมากคือใส่กุ้งแห้งเพราะว่ามันเป็นอูมามิแบบธรรมชาติค่ะ กระดูกอ่อนเนี่ยกรุบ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 เลยอะอร่อยลองดูนะคะสูตรข้าวต้มกระดูกหมูนี้นะคะเป็นหนึ่งในเมนูที่เรียกว่าโปรดปรานของที่บ้านมาดามตวงแขกทุกคนที่มาเยี่ยมบ้านนะคะชอบแล้วก็อยากให้ทำทุกครั้งค่ะฝากสูตรนี้เอาไว้ด้วยนะคะแล้วติดตามคลิปใหม่กันได้ค่ะในตวงตั้งเตาวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย